สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเรานะคะน้องไอซ์วันนี้เราจะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ไม่อยากไปโรงเรียน นะคะ เฮ้ยฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลยแต่สุดท้ายก็ต้องไปพวกครูโทรมาหาฉันตั้งสามรอบ ไม่อยากจะไปเลย แล้วประเด็นคือวันนี้เรียนคณิตศาสตร์ฉันก็ไม่ฉันไม่ชอบคณิตศาสตร์เลยอ่ะ ถ้า ถ้าฉันหยุดได้ก็คงจะดี เฮ้ย ขึ้นห้องเลยดีกว่าไม่อยากไปเก็บของในล็อกเกอร์ เฮ้ย วันนี้ก็เวรฉัน ไม่อยากจะทำเลยอ่ะ อืมทำไงดีนะ อ๋อ ก็ให้เยมินนี่มันทำสิครูอะจับไม่ได้หรอก เพราะว่า ตอนเย็นน่ะคุณครูก็ไปประชุมกัน ส่วนพวกเรา ก็อยู่ในห้องทำความสะอาด แล้วคนอื่นก็ออกไปข้างนอก ทีนี้พวกเราจะทำ ทีนี้ฉันก็จะทำตามแผนที่ฉันตั้งเอาไว้อ่า ไม่อยากทำเวรเลย ไปดูดีกว่าวันนี้เรียนอะไรคาบแรก อืม นี่ไง คาบแรก คณิตศาสตร์ โอ้ my god ตายแล้วทำไงดีฉันยังไม่ได้ทำการบ้านคณิตศาสตร์เลยอ่ะ คาบที่สอง คาบที่สองภาษาอังกฤษ การบ้านฉันก็ยังไม่ได้ทำ แล้วคุณครูก็ต้องมาทวงฉัน ต่อไปตอนบ่าย ฮะหน้าที่พลเมืองกับสังคมโอ้ยโอ้ยทำไมมันดวงซวยขนาดนี้เนี่ยโอ้โห คูณสองเลยอะทำไงดีการบ้านของครูสี่คนยังไม่ได้ทำเลยอะ โหตายแล้ว ทำไงเดีย เออนี่เอ่ม เออ พันเธอเป็นหัวหน้าห้องฉันขอลอกของเธอหน่อยได้ไหมนะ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  ไม่ได้หรอก ฉันทำเสร็จแล้วและคุณครูก็ไม่ให้ลอกด้วยวันนี้ครูจะตรวจการบ้านใครทำไม่เสร็จโดนตี อ้ายตายแล้ว เอ่อนี่เอ่อ ขนมขิงฉันขอลอกของเธอหน่อย ไม่ได้หรอกครูไม่ให้ลอกวันนี้จะตรวจการบ้าน พวกแกมันใจร้าย นี่เธอฉันเอ่อ ฮะห้องไหนวะ อ้าวไม่ได้ห้องเรานี่หว่า <laughs> เฮ้ยสามนาทีแล้วว่ะ โอ๊ยตายแล้วทำไงเด้ ทำไงเด้ไม่มีอะไรหรอกเลย นี่เออ นี่ยายมินนี่ ฉันน่ะคนลอกการบ้านเธอได้ไหม อืม เอ่ม เอ่อ ครูไม่ให้ลอกนะจ้า เออแล้วเธอทำการบ้านไม่เสร็จหรอ เธอก็เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะ เธอขอร้องมาให้ฉันลอกเถอะ ฉันไม่ทำไม่ได้จริงๆฉันโง่สี่วิชาเลย ไม่ได้หรอกจ้ะ ยังไงเธอก็ต้องโดนตี นี่นี่ฉันขอช่วยเธออย่างฉันขอบอกให้เธอช่วยอย่างหนึ่งได้ไหม ฮะรีบพูดมาสิวันนี้ฉันอารมณ์เสีย เออทำเวรให้ฉันหน่อยได้ไหมตอนที่คุณครูไปประชุมกัน เอ้ยเอ้ยก็ได้วันเดียวละกัน เย้ฮ่าฮ่า แผนสำเร็จแต่การบ้านไม่สำเร็จ สี่นาทีแล้วโอ้โห ว่ายังโกหกอะไร รุ่นพี่ขอลองการบ้าน นี่เธอไม่ได้อยู่ชั้นกับฉันนะ มินนี่ขอร้องล่ะให้ฉันลอกการบ้านนะฉันไม่ได้ ไม่ได้หรอก ยังไงเธอก็ต้องโดนตีส่วนเรื่องกวาดห้องอ่ะฉันทำได้นะแต่เรื่องลอกการบ้านฉันทำไม่ได้หรอกเพราะฉันไม่รู้อ้าวชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน โอ๊ยเข้าห้องแล้วว่ะ เออ โอ๊ย มันลามไปห้านาทีแล้วอะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ อ้าตายแล้วเขายังไม่ได้เอามาบ้านเลย แป๊บนึงนะทุกคน มาแล้วทุกคน อืม ยายนี่พอจะให้ฉันรอดได้ไหมเนี่ยยายเด็กใหม่ ไม่เอาดีกว่า ยายนี่มันไม่รู้เรื่อง งั้นเอา คนข้างๆแล้วกัน ยายมิ้นไง ยายมิ้นมันฉลาด เออ ยายมิ้นมันฉลาด ยตายแล้ว ยายนู่นก็ไม่ให้ลอกยายนี่ก็ไม่ให้รอด เอ้ยยายนู่นก็ไม่ให้ลอกยายนี่ก็ไม่ให้ลอกโอ้ฮ่า โอเค เอ่อครู อะไรไปนั่งเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวครูจะปรับหักคะแนนเธอ เออก็ได้ อะอะไรวะ ยายนู่นก็ไม่ให้ลอกยายนี่ก็ไม่ให้ลอก อะไรอ่ะ โลกมันไม่รักฉันเลยเหรอ ฉันเป็นอะไรแค่ขนาดนั้นเอง นี่ นี่ เธอ ยายยาย นี่ยายฟาร์มเธอทำการบ้านเสร็จยัง เดี๋ยววันเดี๋ยวตอนบ่าย เดี๋ยวตอนบ่ายคาบ เอ้ยอะไรวะคาบอะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ พูดไม่ได้ ถ้าเธอทำการบ้านไม่เสร็จ โดนตีแน่เพราะฉันทำการบ้านเธอไปห้ารอบแล้วแต่เธอก็ไม่ฟัง โอ้ อะไร อะไรฟาร์ม ตอนบ่ายน่ะ ตอนบ่ายครูมาริวันอ่ะเขาไม่ได้มาเขาไม่สบาย ตอนบ่ายครูก็เลยต้องมาสอนแทนวิชาภาษาอังกฤษและเธอต้องเอาวิชาภาษาอังกฤษมาส่งด้วยกับคณิตศาสตร์ ครูแต่ไม่ต้องแต่เลย เธออย่าหาข้อแก้ตัวถ้าเธอหาแล้วก็เธอโดนเข้าห้องผู้ปกครองแน่ อะไรวะแค่ไม่ได้ทำการบ้านอ่ะ เออ ฆ่ากันเลยไหมอ่ะ <coughs> ใจคอไม่ดีเลย นี่เธอ นี่เธอ ไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันนะยะ โอ้ขนาดพี่ยังไม่รักกันขนาดพี่ยังไม่รักฉันเลยขนาดรุ่นพี่ยังไม่รักฉันเลย ขนาดเพื่อนยังไม่รักฉันเลย ฉันอะไรวะ ฉันฉันสาม ให้ตายเถอะ เฮ้ยจะร้องเพลงอีกนานไหม อ่าฮะไม่มีการบ้านเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรวะอะไรคือไม่มีการบ้านเว้ย เออการบ้านยังไม่ได้ทำเลยอยากเตะกระจกว่ะ ไม่มีใครเห็นหรอก ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง เอออุยตายแล้ว อืมเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองนะคะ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  ฟังเราด้วยนะ ไปติดตาม อี พี สองนะคะ